โอเคแล้วผมต้องขอกราบสวัสดีทุกคนด้วยผมวันนี้เราจะมารีวิวอัปเดตของ Identity V Serve G เพราะว่า Serve Global มันไม่ค่อยมีอะไรนะทุกคน Serve Global มีแค่ skin โจรกับหมอคริสต์มาสเข้ามาร้านคลาสเปกตรัมแล้วก็ท่าเต้นพิสเตดเข้ามาในเครื่องประดับเขาไม่เข้ามาในร้านค้าสเปกตรัมแค่นั้นแหละทุกคน เพราะฉะนั้นไม่น่ามีอะไรมากนะสำหรับเซิร์ฟ Global เขาจะมีปรับเปลี่ยนอะไรเล็กน้อยทุกคนแต่ว่าเซิร์ฟจีมีอัปเดตนะทุกคนแต่ว่าก่อนนะผมขอเปิดลูกแก้วแรงก่อน อุ้ย อ้าวช่างบอกแป๊ก เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวรีวิวทุกคนเดี๋ยวจะเฮ้ยเรารีวิว แล้วปะของโอโลอะน่าจะรีวิวแล้วนะ โอเคช่างเหอะ เขาแจกลูกแก้วฟรีทุกคนเซิร์ฟจีนอะ ให้ทุกคนผมไปรับมาในจดหมาย จีน เนี่ย เขาแจก20 ลูกเลยทุกคนลูกแก้วแรงช้างทุกคน เดี๋ยวเรา มีมาดูอัปเดตกันมากก่อนทุกคนอย่างแรกก็คือในระบบห้องนะทุกคน รู้สึกว่ามันจะมีระบบ เครื่องประดับเข้ามาทุกคน แต่ว่ามีข้อแม้ว่าเราต้องใส่ตัวละครที่มีเครื่องประดับหรือเปล่า นี่เห็นปะ แล้วมันก็จะมีเครื่องประดับนะครับผมตอนนี้ผมอัดฝนตกทุกคนเพราะฉะนั้นจะได้ยินเสียงฟ้าร้องอะไรก็ไม่ต้องแปลกใจนะทุกคน ก็นะก็เห็นปะ คือเพราะว่าตัวละครไม่ได้ใส่เครื่องประดับนั่นเองทุกคน ไม่ ขอ นะ ปางโอเค ผมมีเครื่องประดับอะไรปะ ขอเช็คตรงนี้แล้วกัน ให้มีเครื่องประดับผมมีเครื่องประดับม่วงกิ้งก่าแต่ว่าผมไม่มีตัวละครกิ้งก่าทุกคน ก็กิ้งก่าเนี่ยวะซีซั่นเดียวกันเนี่ย ถ้าผมมีตัวละครผมสามารถเอามาใส่เดินเล่นได้ทุกคน ต่อมาก็คือร้านค้ามีมินิกิ้งก่าเข้ามาขายทุกคน ก็ราคาเท่ากับสัตว์เลี้ยงตัวอื่นทุกคนเป็นยังน่ารักไหม ถ้ารู้สึกว่าจะถือครีมที่เป็นเครื่องประดับอันนั้นด้วยทุกคน ที่ผมเปิดให้ดูเมื่อกี้ทุกคน นะ โอเค แล้วก็ น่าจะมีแค่นี้ทุกคน มีอะไรปะอัปเดต น่าจะยัง ส่วนเซิร์ฟจีนรีซีซั่นสัปดาห์หน้าทุกคนนะ อันนี้อะเผื่อใครยังไม่เห็นทุกคน อันนี้ลูกแก้ว โคนันทุกคน ลูกแก้วโคนันลูกที่สองทุกคนทุกคนน่าจะเห็นแล้วแหละทุกคน แล้วก็ไม่อะไรมากทุกคน เนี่ยไม่อะไรมากทุกคนก็มีแค่นี้ คือไม่น่ามีอะไรมากส่วนใหญ่ก็จะเข้า global หมดแล้วนะอันนี้คือที่อัปเดตมาใน global นะทุกคน คือทุกคนคือถ้า ที่อัปเดตมาใน global ทุกคนอ่ะ ไม่น่ามีอะไรมากทุกคนสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวกลับไปเพียงนี้ก่อนใครชอบอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กด subscribe ทุกคนคลิปนี้ขอตัวกลับไปเพียงนี้ก่อนสำหรับผมบ๊ายบาย